ครับผมขอมาก็จัดไปงามปะนี่เด้จะเอาสำได้อีก เบิ่งยางแน่สีเส้นงามคือหยังนี่ ยางสีเส้นงาม ไปก้อยนั่งรอกันลูกอ่า เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เสียใหญ่เขาดูก่อน อ่า โดยรวมตัวรถยางสวยตัวก็สวยซีลแห้งครับ นะ สีตัวก็สวยอยู่ขัดจักหน่อยก็งามนะไม่ได้ขัดซื่อๆ ครับเครื่องดี อืม กระทะบ้าลาวแต่สีเสียเฮ็ดงามเลย ครับสีไทยเสียเก็บก็งามเลย ฐานหลัง ซี ซี ที ฐานงาม อืม แค่ผุตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเอาเท้าออกก่อนลูกเอาเท้าออก ผุพักเท้า ผุบังโคลน บังโคลนก็ใช้ได้อยู่ปะนิดนึงพักเท้าก็ปะปะก็เซ็ตแล้วนะเบาะลุกขึ้นสิโอ้ยเบาะมัน สองร้อยนะเท่านั้น เอาสตาร์ทให้เสียเขาฟังเสียงลูกเสียงนิ่มๆ เครื่องดีขึ้น ยกหางเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลัง อืมไฮดรอลิกดี โอ้นะโอ้ย ถอยหลังครับ คันโยกเกียร์เข้าดีๆเข้าเป็นจังหวะคันโยกเกียร์น่ะ หน่อยครับรถก็เปลี่ยน นี่เกาะให้มันได้ไปงี้ไปถอยเออ เกียร์โลก็ได้แค่เกียร์โลก็ได้มา คันเกียร์ไม่หลวมครับเปลี่ยนคันเกียร์ แจ๋วเลยนั่นละมองที่ได้เปลี่ยนแค่นั้นแหละนอกนั้นงาม ถอยหลังเหมือนเดิมนะ